ที่อยู่ด้านหลังฮูหยินลู่แล้วก็
ใต้เท้าส่งมาแล้ว
คารวะป้าสะใภ้
เสียงหวิน ดูคู่มั่นของเจ้าสิจ๊ะ
ฮะ คู่มั่นเหรอเจ้าคะ
อืม
คนหนึ่งเป็นแม่ทัพปกป้องรักษาเมืองหลวงอีกคนเป็นจอมทัพรักษาการชายแดน <laughs> นอกจากฮ่องเต้จะโง่ ให้พวกเขามาดองกันได้ยังไง
เด็กคนนี้วันหน้าต้องเป็นแม่ทัพน่าเกรงขามแน่
ว่าแล้วแค่เปิดฉากก็ได้กลิ่นแปลกๆทันที
ลักษณะดีมากๆเลย
เหลาหลี่นะเหลาหลี่ข้าขอให้เจ้าเมตตา ดังนั้นเขาเลยชื่อลู่ชูคงเหรอ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่จ้ะลู่ฉางคง
ลู่ฉางคง
อืม ท่านลุงลู่เป็นคนตั้งเองน่ะเป็นยังไงจ๊ะเสียงหวินชื่อนี้เพราะไหม
เพราะเจ้าค่ะเพราะมากเลยอีกหน่อยต้องเป็นแม่ทัพอันดับหนึ่งของราชสำนักแน่
<laughs> นี่สมที่เป็นลูกพี่ส่ง ถึงจะพูดแบบเด็กๆแต่ตาก็มีแววมาก <laughs>
คารวะท่านเซียนชูคง คารวะท่านเซียนชูคงถ้าท่านได้ยินที่ข้าพูดให้ร้องครั้งหนึ่งถ้าไม่ได้ยินให้ร้องสองครั้ง ดูท่าคงดื่มน้ำลืมเลือนจริงๆเทพสงคราม50,000 ปีอะไรมาตกอยู่ในกำมือของเสียงหวินซะแล้ว <laughs> ฮะท่านเซียนชูคงอย่าถือสานะท่านเซียนชูคงอย่าถือสาไม่ได้ไม่ได้จากนิสัยของท่านเซียนชูคง หากกลับไปพิภพสวรรค์ แล้วคิดออกว่าข้าแกล้งเขา ท่านเซียนชูคงเมื่อกี้เซียนน้อยแค่หยอกเล่นเฉยๆไม่ได้ตั้งใจที่จะแกล้งท่านนะ ท่านเซียนชูคงอย่าถือสาขอโทษท่านเซียนชูคงเซียนน้อยสมควรตายสมควรตายหมื่นหมื่นครั้งเลย